เปิดความในใจ เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเริ่มใช้ชีวิตคู่แท้จริง เรียกได้ว่าตั้งแต่แต่งงานมีภรรยาและกำลังจะเป็นคุณพ่อเต็มตัวในเร็วๆนี้ หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ดูจะอินกับคำว่าความสุขและความหมายของชีวิตมากขึ้น เห็นได้จากภาพและแคปชั่นล่าสุดที่โพสต์ ก็บอกเลยค่ะว่าลึกซึ้งมากๆ โดยว่าที่คุณพ่อได้โพสต์ภาพขณะกำลังขับรถและมองเหม่อไปยังท้องถนน พร้อมแคปชั่นว่า ฝนหล่นลงบางๆ เม็ดแล้วเม็ดเล่า ระหว่างทางกลับบ้าน เวลากำลังจะหมดไปอีกวัน หรือบ้างก็เพิ่งตื่นจากเสียงนาฬิกาปลุก เริ่มวันใหม่ ไม่ว่าช่วงเวลาใดก็ต่างมีความหมายสำหรับทุกคนต่างกันไป ผมเข้าใจนะ แต่ไม่ 100% หรอก สำหรับผมช่วงเวลาขณะนี้หิวครับ จะกลับไปกินข้าวที่บ้านกับครอบครัว แค่นี้ก็สุขและ ใส่เย็นสักนิด โอ้ โสภาครับ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่น ขับรถดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขในการได้กลับไปทานข้าวพร้อมหน้ากันที่บ้านเป็นต้นค่ะ